สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แค่ต่อปาก แล้วพูดอะไรเดี๋ยว เป็นพี่คุยแล้วแล้วเนี่ยถ้าโอ้ถ้าที่บุคคลเนี่ยมีสอบร้อยคลิปเลยอ่ะ เจ๊อะไร นี่นี่ฟังนะ เออการได้มีสอบร้อยคลิปเลยอ่ะ เออการคนมีสอบร้อยคลิปเราได้ที่บุคคลก็มีเลยเออถ้ามีคนเดียวเราขี่ติดก็อย่าตัวอะไร
โน่นี่คุณครูตชด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ด้วย
อืม
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ใหญ่
ผู้ใหญ่ คุณครูชื่อเต็มยศ
ผมดาบประชันครับ
ดาบประชัน
ใช่
ดาบประชัน
ครับ ยินดี ได้รู้จักครับ
ครับผมยินดีครับยินดี
นี่คุณอะไรวงนะ
จันทะวงศ์ครับ
อ๋อนึกว่าอินทวงศ์
อืม
ครับผมกับตระกูลทางเหนือครับ
ถ้าอินทวงศ์ ถ้าอินทวงศ์มันจะเป็นดาบแปะเคยรู้จักกันอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็กเยอะนะครับเนี่ย
เด็กเยอะฮะยอดประมาณปีนี้ผมส่งไปก็ยังล็อกส่งภายในอาทิตย์หน้าก็สี่เอ่อสามร้อยสี่สิบเอ็ดคน
โอ้
ปีการศึกษาที่แล้วก็ตองสามครับสามสามสาม
อืม
เด็กกินนอนผมมีสามสิบกว่าคนสาม สามสิบสองคน
คุณครูบอกว่าเลตองคุน้ำตกเลตองคุเนี่ยขับรถอ้อมไปข้างหลัง
เนี่ยครับดูภาพที่ผมมานำติดนี้ก็ได้ครับ
อืม
มันก็จะมีภาพที่ผมเก่าๆที่มันเด็ก
คือที่เราดูในรูปภาพคือเป็นเป็นหมู่บ้านที่มีน้ำตกใหญ่อยู่หลังหมู่บ้าน
ครับผมใช่ เรายังติดอยู่นะผมยังงงอยู่ว่า หน่วยงานต่างๆนานาทำไมไม่เปิด นะเขาเกียดเข้ามากันนี่น้ำตกสวยนะพี่น้ำตก
มันไกลไง
มันไกลมันสวย
มันไกล
แล้วเนี่ยทางกำลังวิ่งได้เดี๋ยวถ้าปลายปีนะครับผมเชื่อได้เลยทางทุกทางจะต้องเละหมด ที่สังเกตดูดิเขาถมทางน้ำอ่ะแล้วถมยกระดับสูง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ท่อระบายแค่นี้อ่ะพี่มันจะเหลืออะไร
คือหน้าฝนนี่ตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยช่วงนี้
ครับผม ผมก็ขึ้นลงก็เดินกันถ้าไม่หนักหนาสาหัสคือฝนหยุดเป็นระยะก็คงจะปั้มมอเตอร์ไซค์กัน
ผมเคยดูในเว็บไซต์ทำเนียบของคุณครูที่นี่จะจะครบวาระก็ประมาณสองปีแล้วเปลี่ยนใช่ไหมสองปี
ไม่ไม่ใช่อะพี่
สามปี
ไม่ไม่ใช่อะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่จังหวะเวลา
แล้วแต่ว่า
นาย
นาย ผมมาที่นี่ก็ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมารอบสอง มาครั้งแรกก็ปีสามเก้า จากที่ไปสิบปีก็กลับเข้ามา เด็กเราก็เป็นอย่างเงี้ยพี่ แต่งตัวมาเรียนหนังสืออะไรก็แบบนี้หมดเลยที่ที่เดียวที่ไม่ใส่ชุดนักเรียน
เออเนาะ ไม่ใส่ชุดนักเรียน
เด็กมาเรียนหนังสือก็จะใส่แบบนี้แหละผู้ชายก็จะสบง
ไม่ใส่ชุดนักเรียน
ผ้าพื้น
สวัสดีค่ะ
เด็กที่นอกเหนือจากนี้ที่ใส่กางเกงก็คือเด็กบ้านปรางที่นอนอยู่กับผม
ขนาดมาถึงนี่ยังไม่ได้แวะทีรอตูเลย คือมานี่ก่อน มาไกลก่อน
ตอน ที่นี่ก็สิบแปดปีแล้วก็ยังไม่เคยไปเยี่ยมเหมือนกันนะพี่ ไม่เคยไปเยี่ยมเลยอ่อนมากเลยล่ะ
เป็นไงครับทริปนี้
ทริปนี้ จริงๆแล้วไกลมาก
ไกลมากเนาะ
แต่ก็ต้องมาให้ถึง
<laughs> ใช่ครับ
ไม่งั้นมันเสียความตั้งใจเสียเวลาเสียความตั้งใจที่เราจะต้องเดินทางไกลขนาดนี้ให้ได้เห็น
พอได้ยินชื่อแล้วมันเรียกร้อง
เนาะ
ไม่ใช่
ใจมันเรียกร้อง
<laughs> คือ
มันไม่ใช่ที่ที่ที่
รายละเอียดต่างๆเนาะ
ที่เราจะมากันได้ง่ายๆต้องตั้งใจมาจริงๆป่ายอมรับป่ายังเขียวชอุ่มอยู่เลยอ่ะป่า
ใช่ เส้นทางสวยครับ
มาก เส้นทางก็ยังสมบูรณ์
เส้นทางสวย
เส้นทางนะครับที่มันเป็นที่เขาอ่ามีรอยเผามีรอยเที่ยวถางนะเป็นที่ทำกินของเขา
อืม
เป็นที่ทำกินที่นี่มันจะมีที่ทำกินแบบแบบกะเหรี่ยงดั้งเดิมครับคือ อ่าตระกูลหนึ่งครอบครัวหนึ่งอาจจะมีที่หกเจ็ดที่
อืม
คือลักษณะการทำทำไร่หมุนเวียน ไม่ใช่ไร่เลื่อนลอยนะครับเป็นเขาเรียกว่าไร่หมุนเวียนเขาใช้เหลือ
อ๋อพอปีนี้ทำตรงนี้
ครับผมครับผมก็จะทิ้งไปปีนึงครับประมาณหกเจ็ดปีแล้วกลับมาที่เดิม
ปีหน้าย้ายไปทำตรงโน้น ให้ให้ให้หญ้าให้อะไรมันขึ้นเกิดคุมก่อนแล้วก็จะ
ครับผม
อ๋อดีไม่งั้นไม่ไม่งั้นทำไปเรื่อย
กลับไปทำใหม่
ครับผม
ไม่งั้นมันทำ
ดีครับ
แล้วจะมีข้อจำกัดของ
ถางเข้าถาง
ใช่ครับ
เขาอยู่
ไปเรื่อยมันก็จะหมดไง
ใช่
ถ้าทำอย่างนี้ดี
แล้วเขต เขตของเราก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นป่าเขาป่าป่าเขาหินป่าชัน
เนาะ แล้วก็ปลูก
มันไม่เหมาะกับการทำไร่อยู่แล้ว
ไปแนะนำน้องๆอย่างอันนี้ พี่ๆน้องๆนะครับอันนี้ดาบตำรวจประชัน
ครับ ครับ
ครูใหญ่ของ เอ่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเลตองคุ เราต้องเอาไปลงเว็บไซต์จะโชว์มั่งว่าเรามาทำอะไรต่อมีอะไรกันอย่างนี้
<laughs>
ดีพี่เผื่อมีโอกาสหน้าได้มาเยี่ยมมาเยียนกันอีก
ครับ
เพราะว่าในกลุ่มอ่ะไกลๆขนาดนี้จริงๆเขาบอกเขาหมดทุกคนแหละ แต่ว่าด้วยจังหวะที่มันไกลแล้วเขาก็ติดหน้าติดภารกิจกัน
ที่นี่ผมบอกตรงนะครับเพิ่งเปิดถ้าเปิดจริงๆนะครับรถเข้ามาได้ก็ประมาณสามสี่ปีเนี่ย
อ๋อ
รถที่วิ่งเข้ามาได้นะ
ไม่งั้นไม่
อ๋อสามสี่ปีนี่เอง
เห็นไหม
ทางเส้นนี้เราบุกเบิกมา
เอาแล้วตอนที่หม่อมหลวงสลาลีท่านมาท่านมาปีไหน
อ่ามาปีหม่อมสลาลีมาปีห้าสาม
ปีห้าสาม แต่ว่าเทปเพิ่งออกไปปี
ปี
ปีที่แล้วเนาะ
ห้าห้าห้าสี่อ่ะ
เออ
ปีห้าสี่ ท่านมา ธันธันวา
มาตอนฝุ่นแดงเลยอ่ะ
ธันวา ครับผมฝุ่นแดงเลยล่ะช่วงนั้นนะครับฝุ่นแดงมาธันวาแล้วก็ เทปออกรู้สึกว่ากุมภาห้าสี่
แล้วท่านมานอนที่เนี่ยเหรอ
นอนที่นี่ครับนอนกินนอนที่นี่เคี้ยวหมากเคี้ยวอะไรกับชาวบ้าน
เหรอ เหรอ
สุดยอด
อ๋อร้อนๆท่านก็นอนได้
นอนได้ฮะแต่ไปนอนที่โน่นนะนอนนอนที่อาคารสุขศาลาของเรา ที่โน่นจะเป็นอาคารสุขศาลาพระราชทานอ่าเป็น
อ๋อ
อ่าเป็นโครงการหนึ่งของโรงเรียนที่เรา อ่าสนองงานพระองค์นะครับ
เป็นโรงเรียนใหญ่เนาะ ใหญ่
เอ๊ะเส้นทางแบบนี้กลางคืนนี่เขาเขาให้วิ่งกลับไป เอ่ออุ้มผางไหม
ได้พี่ไม่มีปัญหา
ก็คือได้หมด
ครับเพราะมันไม่มีสถานการณ์อะไรที่ว่ารุนแรงหรือว่าอะไรเงี้ย
ผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่ค้างที่นี่ถ้าผมกลับออกไปแล้วเกิดไปมืดกลางทางผมกลับจะกะจะไปนอนหน้าน้ำตก
เพราะปัญหาชายแดนตอนนี้ น้ำตก
น้ำตกทีลอซู
อ๋อไปนอนที่หน่วยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่หน่วยหน่วย
ไม่มีปัญหาพี่ก็เรามีด่านเดียวด่านทหาร
ครับ
ด่านทหารที่นุ่งโพมีด่านเดียว
อ่าใช่เห็นอยู่
ไม่มีปัญหาครับ
เห็นเขานั่งยิ้มให้ผมอยู่ในอยู่อยู่อยู่ในด่านนะสี่ห้าคน
อือฮึ
ไม่มีปัญหา
อ๋อเขาถามผม
แต่ถ้าช่วงมีสถานการณ์มีการ
ถามว่าไง
ผมยังนึกว่าคุยกับพี่แล้ว
เคลื่อนไหวแล้วก็มี ข่าว
เขาว่าไง
ข่าวแนวชายแดนไม่ดีเขาก็จะ
<laughs> ก็ไปไหนกันครับ
ไม่ได้คุยเขาได้แต่
ดี
ตั้งแต่
ยิ้ม
ตั้งแต
เออผม่จอดคุยกับเขาแป๊บหนึ่ง
รู้สึกจะมีช่วงก่อนนะครับช่วงปี อ่าสี่ห้าสี่หก รอบหนึ่งนะครับที่เขามีเรื่องมีราวกันจากนั้นเขาเขาก็จะปิดด่าน หกโมง
อืม
หกโมงก็คือห้ามเข้าออกเลยหกโมงเย็น ก็ปิดได้ระยะเดียว
อันนี้คือติดติดชายแดนพม่าเลย
ติดเลยฮะของเราก็ติดตรงนี้เลยไปก็เนี่ยเส้นทางนี้ก็ไปมาหาสู่กับอ่าคนพม่าฝั่งโน้น
อืม
คือพูดง่ายๆออกไปกี่กี่เมตรหรือกี่กิโลก็คือเหยียบแผ่นดินพม่าแล้วเนี่ย
อ่ะสองโลกว่าเองพี่
อ๋อสองโลกว่า
โลกว่าคือชายแดนบ้านเราถ้าเขตหมู่บ้านนะพี่เขตหมู่บ้านเลยตรงคุกับชายแดนก็คือติดกันเลย
ครับ อืม
แต่ที่โน่นจะเป็นป่าหมาก
อืม
เป็นไม่ใช่ที่ทำทำไร่
หมากเยอะนะครับ
เยอะ ที่นี่รายได้หลักของชาวบ้านก็คือหมาก
ส่งออกเลยใช่ไหมฮะโอ้
ขนของมากองก่อนไหม
ได้ครับ
แล้วพักเหนื่อย
โลโล โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้คือเสียงตามสายจากโรงเรียนตชดบ้านเลตองคุโลโลโล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>
โลโล
อันนี้การเรียนการสอนนะครับ
โลโลโล เทคหนึ่งเทคสอง
สวัสดีลูก เด็กนักเรียนเยอะที่นี่ ถือว่าทันสมัยครับ มีไฟฟ้ามีอะไรครบ แปลง เกษตรสาธิต